ใครเคยเห็นช้างว่ายน้ำบ้าง ช้างว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอเนี่ย วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ แล้วก็แวะเวียนไปดูสัตว์อื่นๆด้วย ว่าแล้วก็มุ่งมาไกลถึงจังหวัดชลบุรีเลยค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเอง โดยมีค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ 200 บาท รถยนต์อีก 80 บาท หลักๆที่นี่จะมีอยู่ 3 โซนค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะเที่ยวได้ครบหรือเปล่า เมื่อหมอช้างกำลังจะได้มาเห็นสัตว์อื่น ก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ก็ปกติเห็นแต่ช้างอะหมอมาถึงประมาณ 10 โมงนะคะ ก็เลยหาอะไรรองท้องก่อนเลย เพราะว่าสิ่งแรกที่เราจะมาดู ก็คือเจ้าช้างนั่นเองค่ะ ยังไม่ถึงรอบโชว์ก็เลยได้ซื้ออาหารมาป้อนน้องก่อน น้องก็คือขอกันน่ารักมาก นี่ก็คือพังจิ๋มนะคะ ที่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดพี่ๆบอกว่ามีช้างอยู่ทั้งหมด 6 เชือกด้วยกันค่ะ จะผลัดกันออกมาโชว์ตัว
Okay.
และดูน้องช้างเชือกนี้นะคะ ตอนหมอป้อนน่ะก็ไม่อะไรหรอก แต่พอไม่ป้อนแค่นั้นแหละ ให้ไวเลยหมอมันหิวเนี่ย ผิวปากเรียกหมอซะงั้นค่ะ ส่วนนี้ก็คือคุณยายแนทนะคะพ่อควานปั้นอาหารแบบละเอียดแล้วก็เอาให้กินค่ะ คุณยายแก่แล้วนะอ้าวแล้วนั่นพังจิ๋มจะไปไหนแล้วนั่น อ๋อ น้องถึงเวลาว่ายน้ำโชว์แล้วนะคะ เตรียมจะลงสระกันแล้ว ส่วนหมอก็เดินมาดูใต้น้ำเลยค่ะ ปกติก็เห็นช้างว่ายน้ำอยู่บ่อย แต่ก็ไม่เคยดำน้ำไปดูใต้น้ำสักที ว่าช้างเนี่ยเขาว่ายน้ำยังไงกันแน่ วันนี้ก็เลยได้มาเห็นแล้วค่ะ โอ้โห แบบดำผุดดำว่ายเก่งมาก เคยเห็นมีดราม่าช้างว่ายน้ำอยู่พักหนึ่งจะบอกว่าช้างกับน้ำมาเป็นของคู่กันนะคะ คือเขาอะชอบเล่นน้ำมาก ไม่ได้เป็นการทรมานช้างนะคะ แต่จะเป็นการทรมานพี่ควานมากกว่า พอลงแล้วอะเรียกเท่าไหร่พี่ช้างก็ไม่ยอมขึ้นสักที ติดลมเลยค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าพังจิ๋มอะน้องเป็นช้างแฝดค่ะ แต่แฝดของน้องอะเสียแล้ว ถือว่าเป็นช้างแฝดคู่แรกของโลกอย่างแท้จริงเลยนะคะ แต่ที่เนี่ยเขายังมีรถแบบนี้ค่ะ ให้บริการด้วยนะ คนละ 35 บาท รถก็จะพาเราเที่ยวชมรอบๆบริเวณสวนสัตว์ นี่ถ้าใครไม่อยากนั่งรถก็มีรถกอล์ฟด้วยนะ แต่ราคาก็จะสูงหน่อยค่ะ ถ้าเราอยากจะลงตรงไหนเนี่ยก็บอกให้รถจอดได้เลยค่ะ
Okay.
และที่พบเจออยู่ตลอดทางก็คือเจ้าจ๋อนะคะ อันนี้ค่ะอยู่ดีๆ ก็เจอคุณแม่วัยสาว อุ้มลูกน้อย 3 ตัวเรียงกันเลยค่ะ นั่นไงบอกแล้วอย่าเอาแซบต้องเลี้ยงลูกเลยเห็นไหมวาร์ปมาที่ส่วนของสัตว์เลื้อยคลานบ้างนะคะ มาถึงก็ต้องหยุดดูเจ้าเต่าค่ะ กินแซบมาก และนี่เลยคาปิบาร่าเคยเห็นในโซเชียลบ่อยมาก คือน้องหน้าตาน่ารักมากทุกคน ตอนมาถึงก็บ่ายพอดี อากาศร้อนน้องๆก็เลยลงไปแช่น้ำแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเจ้าสล็อต มีเรื่องน่าทึ่งเกี่ยวกับเจ้าสล็อตมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ เห็นเคลื่อนไหวช้าแบบนี้ นางว่ายน้ำได้ไวนะ และรู้หรือเปล่าคะว่านางอะอึแค่สัปดาห์ละครั้งแค่นั้นเอง แม่ถ้าเป็นเราเนี่ยอืดท้องน่าดูเลยเนาะ และนี่เรากำลังจะพาไปดูฮิปโปค่ะ ภาพในหัวที่คิดไว้คืออะไรรู้ไหมอยากเห็นน้องตอนงับอาหาร แต่พอมาถึงนั้นคือน้องหลับค่ะทุกคนเพราะอากาศร้อนนะน้องก็เลยนอนแช่น้ำแบบนี้อ่ะเราวับมาดูเหล่ายีราฟแล้วเขาก็เลี้ยงยีราฟร่วมกับนกกระจอกเทศด้วยนะรู้หรือไม่คะว่านกกระจอกเทศอ่ะเขามีการแสดงความรักโดยตัวผู้เนี่ยจะก้มหัวแล้วก็ทำคอเป็นเลข8ถ้าตัวเมียก้มหัวลงก็แสดงว่ารับรักนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูสิงโตขาวกันนะคะ
พอมาถึงก็น้องนอนหลับอีกแล้วค่ะนี่เรามาในช่วงที่น้องๆเขาพักผ่อนกันหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรค่ะแค่เห็นหน้าน้องก็ดีใจแล้วและที่นี่นะคะก็ยังมีนกฟลามิงโก้ด้วยค่ะน้องมีค่ะแค่นี้รับน้ำหนักตัวได้ยังไงเนี่ยโอเคเราจะไม่บูบี้อ่ะวันนี้นะคะหมอแวะมาหาเพื่อนด้วยค่ะเจ้าเล็ดน้อยโอ้โหวิ่งมาคือตัวไม่น้อยเลยนะเนี่ยน้องมีชื่อด้วยนะชื่อน้องซิลล่ากับขนุนค่ะเฮ้ยทุกคนคือน้องใจดีอะถึงหน้าตาน้องจะดูน่ากลัวแต่แบบน้องใจดีมาก ที่สำคัญคือเคี้ยวอาหารแซ่บมาก
นี่คือสุนัขจิ้งจอก หูค้างคาวนะคะ
ว้า อ่ะน้องตัวนั้นไม่ใช่นะคะนี่ตัวนี้หลับปุ๋ยเลยอ่ะเราเปลี่ยนมาดูม้าลายกันบ้างนะคะทุกคนคิดว่าเจ้าม้าลายเนี่ยสีขาวลายดำหรือสีดำลายขาวคะติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือสีดำลายขาวค่ะอ่ะใครทายถูกกันบ้างเอ่ยเมื่อเราอยากไปดูสัตว์ชนิดอื่นไกลๆนะคะเราก็มารอรถรางได้ค่ะเขาก็จะวิ่งไปตามจุดต่างๆเพื่อพาเราชมสัตว์อื่นๆนั่นเองค่ะและวันนี้ก็มีโชว์พาเลทเพนกวินด้วยนะคะน้องน่ารักมากแล้วก็มีหลายตัวมากๆเลยนะคะถึงเวลาเดินขบวนกันแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาก็ยังมีให้ป้อนอาหารเจ้าเพนกวินน้อยด้วยค่ะหมอก็เลยไม่รอช้านะคะซื้ออาหารแล้วก็ไปป้อนน้องกันซึ่งอาหารของน้องนะคะก็คือปลานั่นเองค่ะและในขณะที่หมอป้อนอาหารนะคะเจ้าเพนกวินเนี่ยก็มารุมแย่งกันแต่มันก็จะมีอยู่ตัวนึงแหละที่ไม่สนโลกอะไรทั้งสิ้นหนูอิ่มทิพย์แล้วหนูไม่ไปแย่งกินกับพวกนั้นหรอกมันดูไม่โปร หน้าตาน้องคือบอกแบบนั้นจริงๆทุกคน โดยโชว์เพนกวินนะคะวันหนึ่งก็จะมี2รอบค่ะแต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยก็จะมี3รอบหลังจากนั้นนะคะหมอก็จะเดินทางเข้าไปในโซนชมพูซึ่งโซนเนี้ยเขาก็อนุญาตให้ขับรถเข้าไปได้ค่ะและไฮไลท์เลยก็คือมาดูเหล่าเจ้าเสือป่ากันค่ะหรือว่าเจ้าแมวยักษ์นั่นเองนะคะเพราะปกติเป็นคนชอบเลี้ยงแมวอ่ะนี่แมวดำก็มาแมวขาวก็มีน้องตัวเนี้ยชื่อน้องนวลค่ะเป็นเสือขาวคือน้องน่ารักมากกิริยามารยาทเรียบร้อยสุดๆอ่ะอันนี้เราจะพามาดูเสือว่ายน้ำกันบ้างนะคะมาดูว่าน้องจะว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
แม่จมน้ำจมเอาจมจม
โอเค ไม่เอาเราไม่บูลลี่น้อง น้องเล่นน้ำคลายร้อนชิวๆเลยนะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ พี่เสือก็หลับปุ๋ยเหมือนกันค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ขับผ่านโรงพยาบาลสัตว์ป่าค่ะก็เลยได้เข้าไปดูว่าเขามีอะไรบ้าง เขามีรถ ambulance ด้วยนะคะ ไว้ออกไปรับเจ้าสัตว์ป่วยทั้งหลายมารักษา ที่เนี่ยมีสัตว์เยอะมากๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะคะสำหรับหมอช้างก็ขอตัวกลับบ้านก่อน ไว้มาเที่ยวใหม่นะ บ๊ายบาย